อนาแกร่งป้องกันแชมป์ยิ่งใหญ่ US Kids Golf European Championship 2 0 25ณประเทศสกอตแลนด์โดยการแข่งขัน US Kids Golf European Championship 2 0 25จัดขึ้นระหว่างวันที่27-29ถึงพฤษภาค,คม2025ที่ภูมิภาค East Lothian ประเทศสกอตแลนด์โดยมีสนามแข่งรวม5แห่งได้แก่ c r a i g i e l a w Golf Club Longniddry Golf Club Glen Golf Club The Musselburgh Golf Club และ Royal Musselburgh Golf Club การแข่งขันนี้แบ่งตามกลุ่มอายุของนักกอล์ฟเยาวชนซึ่งน้องอันนาผ่องฮไทยกุลสามารถป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้สำเร็จ สวัสดีค่ะขอบคุณสิงห์บราทอบิ๊ฟิชเ n ็และสนามไดก็ฟ์เคธฮดาที่ให้การสนับสนุนหนูนะคะหนูป้องการแชมป์ยุโรปได้แล้วนะคะขอบคุณ